สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพูดประเด็นของ เรื่องของกฎหมายมาตรา 112 เนี่ย รังแกคนที่ คิดต่างทางการเมืองหรือเปล่านะคะ จริงๆแล้วกฎหมายมาตรา 112 เนี่ยนะคะ ไม่ได้มีไว้เพื่อจำกัดสิทธิเสรีภาพในการแสดงออกทางด้านการเมืองนะคะ แต่มีไว้เพื่อใช้ปกป้องคุ้มครองสถาบันพระมหากษัตริย์ หรือประมุขของรัฐนะคะ ซึ่ง ทุกประเทศในโลกนี้ก็มีกฎหมายทำนองนี้หมดนะคะ เพื่อปกป้องประมุขของเขา อย่างเช่นสหรัฐอเมริกาเนี่ย ก็จะมีกฎหมายที่ปกป้องคุ้มครองประธานาธิบดีเขาเช่นเดียวกันนะคะ ถ้าเรามามองมาพิจารณา ตรงสาระสำคัญของข้อกฎหมายมาตรา 112 เนี่ยก็จะพบว่า หากเราไม่หมิ่นประมาทไม่ดูหมิ่นนะคะ ไม่อาฆาตมาตร้ายเนี่ยไม่ทำสามสิ่งนี้นะคะ เราก็ไม่ได้ทำผิด มาตรา 112 แน่นอนค่ะนะคะ ดังนั้นเนี่ย กฎหมายมาตรา 112 เนี่ยสรุปแล้วก็คือว่าไม่ได้มีไว้เพื่อนะคะ ไม่ให้ประชาชนเนี่ย แสดงออกนะคะไม่ได้จำกัดสิทธิเสรีภาพในการแสดงออกนะคะแต่มีไว้เพื่อปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์นะเหมือนกับประชาชนอย่างเราเนี่ยก็จะมีกฎหมายหมิ่นประมาทเนี่ยไว้คุ้มครองเช่นเดียวกันนะคะดังนั้นเนี่ย ถ้าเราจะมาพิจารณาว่า กฎหมายมาตรา 112 เนี่ยรังแกคนที่คิดต่างทางการเมืองหรือไม่ เราก็ลองมามองย้อนดูนะคะพิจารณาดูเหตุการณ์ที่ผ่านมาเนี่ย คนที่กล่าวอ้างตรงนี้เนี่ยนะคะเขามีการเคลื่อนไหวอย่างไรนะสิ่งที่เขาพูดสิ่งที่เขาทำนี่นะคะนะเขาได้ใส่ร้ายป้ายสีไหมเขาได้ให้ข้อมูลที่เป็นเท็จไหมเขามีการวิพากษ์วิจารณ์อย่างแท้จริงถูกต้องและเป็นธรรมไหมหรือมีการกระทำที่นะเป็นการหมิ่นประมาทดูหมิ่นมุ่งอาฆาตมาตร้ายต่อสถาบันพระมหากษัตริย์นะคะถ้าหากว่าเขาทำนะสามอย่างหลังนี้นะคะ เขาทำผิดกฎหมายมาตรา 112 แน่นอนค่ะนะคะดังนั้น กฎหมายมาตรา 112 นะคะ ไม่ได้มีไว้เพื่อรังแกคนที่คิดต่างทางการเมืองค่ะ